ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ทางช่อง Crypto Stock Thailand ขอฝากบล็อกสาระข่าวสารในวงการ cryptocurrency โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมบล็อกของเราได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ อย่าลืมเข้ามากันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญจีนชี้ Bitcoin เป็นได้แค่แชร์ลูกโซ่ ผู้เชี่ยวชาญจีนชี้ Stablecoin อย่าง USDT และ USDC ใช้ได้ดีถึงถ้าเกิดว่ามันมีการควบคุมที่เหมาะสม ตรงข้ามกับ Bitcoin ที่เป็นได้แค่แชร์ลูกโซ่ ขณะที่รัฐบาลจีนยังคงฉลองการดิ่งลงของตลาดคริปโตในปีนี้ อี้ฝานเหอ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหาร CEO Reddex Technology บริษัทเทคโนโลยีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโครงการบล็อกเชนใหญ่ของจีน ที่ชื่อว่า Blockchain Service Network หรือว่า BSN ได้เขียนคอลัมน์ใหม่เกี่ยวกับคริปโตชนิดต่างๆ และลักษณะของคริปโตที่คล้ายกับแชร์ลูกโซ่ คอลัมน์ดังกล่าวที่เผยแพร่ใน The People Daily หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของจีน ฉบับวันที่วันจันทร์ที่ 27 วิจารณ์ว่าคริปโตคือแชร์ลูกโซ่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เหอผู้เชี่ยวชาญด้านบล็อกเชนคนสำคัญในแดนมังกร กล่าวถึงการล่มสลายของเครือข่ายเทอร่าที่ราคา Native Token คือ Terra Luna ซึ่งตอนนี้เรียกกันว่า Luna Classic ดิ่งลง 99% และ Stablecoin Terra USD Classic สูญเสียมูลค่าที่ผูกไว้กับดอลลาร์สหรัฐในอัตรา 1 ต่อ 1 เมื่อเดือนที่แล้ว เขายังวิจารณ์แนวคิดสกุลเงินเสมือนที่ได้รับความนิยมมากขึ้นที่เรียกว่า X to Earn ซึ่งหมายถึง Project Move to Earn หรือว่า Play to Earn การออกกำลังกายหรือการเล่นเกมเพื่อสร้างรายได้ว่าเป็นกลยุทธ์ Phishing ระหว่างเปิดเผยกับ Cointelegraph เมื่อวันจันทร์ นายใหญ่ BSN ยังกล่าวถึงคำวิจารณ์ Bitcoin อันลือลั่นของบิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft และวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับตำนาน เหอไม่ใช่แฟน Bitcoin หรือคริปโตที่มีลักษณะคล้ายกันใดๆ เขาบอกว่าสกุลเงินดิจิทัลทั้งหมดที่ไม่มีการควบคุม ซึ่งรวมถึง Bitcoin นั้นคือแชร์ลูกโซ่ตามความเข้าใจของเขา โดยมีระดับความเสี่ยงแตกต่างกันตามมูลค่าตลาดและจำนวนผู้ใช้ เขาสำทับว่าตัวเองไม่มีและจะไม่แตะต้องคริปโตวอลเล็ตหรือสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องในอนาคต แม้ได้รับการควบคุมแล้วก็ตาม เพราะไม่คิดว่าสินทรัพย์เหล่านั้นมีมูลค่า จากคำบอกเล่าของเหอรัฐบาลของประเทศอย่างเอลซัลวาดอร์ที่ยอมรับ Bitcoin เป็นสกุลเงินที่ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนั้นต้องการฝึกอบรมทางการเงินอย่างจริงจัง ไม่เช่นนั้นจะนำประเทศเข้าสู่ความเสี่ยง แม้วิจารณ์ Bitcoin และคริปโตอีกหลายสกุล แต่เหอเชื่อว่าตลาดคริปโตบางส่วนอาจยอมรับได้ หากมีการควบคุมอย่างเหมาะสม ตัวอย่างเช่น Stablecoin ที่มีเงินสดหนุนหลังอย่าง Tether และ USD Coin ของ Circle ไม่ควรถูกมองเป็นแชร์ลูกโซ่ เนื่องจากเป็นสกุลเงินที่เกี่ยวข้องกับการชำระเงิน ไม่ใช่สินทรัพย์เพื่อการเก็งกำไร ดังนั้นหากได้รับการควบคุมอย่างสมบูรณ์ จะถือว่าเป็นคริปโตที่ใช้ได้ดีเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้เหอเคยเชียร์ Stablecoin เมื่อปี 2020 รวมทั้งยังเคยวางแผนรวมระบบชำระเงินด้วย Stablecoin ใน BSN เมื่อปี 2021 แต่ในที่สุดแผนการนี้ก็มีอันล้มเลิก เนื่องจากว่าจุดยืนต่อต้านคริปโตของจีน การแสดงความคิดเห็นของเหอมีขึ้นขณะที่รัฐบาลจีนสบช่องตลาดคริปโตล่มเป็นเหตุผลสนับสนุนการแบนอุตสาหกรรมสกุลเงินดิจิทัล โดยมาตรการแบนล่าสุดที่หน่วยงานต่างๆของรัฐบาล พร้อมใจลงดาบห้ามการทำธุรกรรมคริปโตทุกรูปแบบเกิดขึ้นในเดือนกันยายน 2021 อย่างไรก็ตามจากข้อมูลของ Cambridge Bitcoin Electricity Consumption Index พบว่าจีนยังคงเป็นซัพพลายเออร์การขุดเหมือง Bitcoin อันดับ 2 ของโลก รองจากอเมริกา ทั้งนี้จากข้อมูลจนถึงเดือนมกราคมปีนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ